อย่านะคะ
อยู่นิ่งๆสิวะ
คุณคะคุณตำรวจคะทางนี้เลยค่ะ
แม่งเลย
ฮัลโหลยายหลิว เที่ยงนี้ว่างไหมอ่ะ
ว่างนะแกมีอะไรหรือเปล่า
อืม ฉันจะชวนแกไปกินข้าวเป็นเพื่อนอ่ะ พี่พงษ์เขาชวนอ่ะ
กับพี่พงษ์นี่นะ ไหนแกเล่ากับฉันว่าไม่ใช่สเปคแกไง
อืม ก็ไม่ใช่หรอก แต่ก็ไปดูหน้าเขาหน่อยก็ได้ เขาอาจจะถ่ายรูปไม่ขึ้นกล้องอ่ะ
ก็ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวเจอกันเนาะ
อืม จ้า แค่นี้แหละ
สวัสดีครับ เชิญด้านนี้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ แก ฉันว่านะ พี่เขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าถ่ายรูปไม่ขึ้นหรอก ฉันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหน้าพี่เขาอ่ะไม่ได้มากกว่า
เฮ้ยพูดเบาๆหน่อยเขานั่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก แต่
ไปไปไป
หน้าเขาก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ
อืมอืมไปไปที่โต๊ะไป
สวัสดีครับน้องน้ำ
โอเคค่ะ
นี่น้องหลิวใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
เชิญนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ พี่พงษ์รู้จักหลิวได้ไงคะนี่แสดงว่ายายน้ำอ่ะไปเมาเรื่องหลิวให้พี่พงษ์ฟังละสิ
ไม่เชิงหรอกครับ แต่น้องน้ำอ่ะบอกว่าน้องหลิวอ่ะน่ารักมาก
อ๋อขอบคุณนะคะ
ครับ
เยี่ยม
เออน้องน้ำครับ ช่วงนี้งานเป็นไงบ้างครับ คงหนักมากเลยสิ
อืม ก็เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกค่ะ
มีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะครับ พอดีพี่ก็เคยทำบัญชีมาก่อน
อืม ค่ะ
อุ๊ยอยากช่วยงานแกด้วยอะ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับน้องน้ำสั่งอาหารได้เลยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เออน้องครับ เดี๋ยวพี่ขอผ้าผืนหนึ่งได้ไหมครับ
นี่ครับ
ครับ น้องน้ำครับ เดี๋ยวพี่ขอโทษนะครับ
ฮัลโหลว่าไงหลิว
เออแกให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหมวันนี้ฉันว่างนะ
อืมฉันว่าไม่ต้องหรอก ฉันว่ายังไงคนเนี้ยก็ work
อ่าอ่างั้นตามใจแกก็แล้วกันนะ
อืมอืมงั้นแค่นี้ก่อนนะ
จ้า
จ้า
อ้าวน้องน้ำ เชิญข้างในก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้แต่งตัวน่ารักจัง
ขอบคุณนะคะ
เชิญครับ น้องน้ำครับ พี่ลองทำคุกกี้สูตรใหม่ น้องน้ำชิมให้พี่หน่อยสิคะ
อืมได้ค่ะพี่เพชร อืม ก็อร่อยดีนะคะ
จริงเหรอคะ ถ้างั้นก็ทานเยอะๆนะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ค่ะ
เอ๊ะทำไมน้องน้ำเราโทรไปไม่รับเนาะ โทรหาน้องหลิวดีกว่า ฮัลโหลครับน้องหลิว ตอนนี้น้องน้ำอยู่กับน้องหลิวหรือเปล่าทำไมพี่โทรไปน้องน้ำไม่รับสายพี่เลย
ไม่ได้อยู่นะคะพี่หลิวก็โทรไปหาน้ำตั้งหลายสายแล้วค่ะน้ำก็ไม่รับเลย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับแล้วน้องน้ำไปไหน
อ๋อหลิวเห็นว่าน้ำจะไปหาพี่คนหนึ่งในตัวเมืองค่ะพี่
อืมแล้วน้ำออกไปนานหรือยังครับ
ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงได้แล้วค่ะพี่พงษ์
พี่ใจคอไม่ดีเลย น้องหลิวครับเดี๋ยวพี่ไปรับนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้เดี๋ยวจะได้ไปหาน้ำด้วยกันนะคะ
โอเคครับผม
น้ำ น้ำ น้ำ
อย่านะคะ
อยู่นิ่งๆสิวะ
อย่านะคะพี่เพชร
โอ๊ย มึงจะไปไหน
เฮ้ยหยุดนี่แกทำอะไร
คุณคะคุณตำรวจคะทางนี้เลยค่ะ
แม่งเลย
น้ำน้ำแกเป็นไรอ่ะน้ำพี่หงคะพาน้ำออกมาจากที่นี่ก่อนค่ะ ไป โอ๊ย โอ๊ย เป็นไรมากไหม โอเคโอเคไหมน้ำ
ไอ้เพชรนะฉันนะไม่เคยไปทำอะไรกับใครทำไมมันต้องมาทำกับฉันแบบนี้ด้วย
ฉันเคยเตือนแกแล้วว่าคนเนี้ยไม่น่าไว้ใจแต่แกก็ไม่เชื่อฉันเลย แกก็หลงรูปลักษณ์ภายนอกที่เขาบอกว่าเขารวยนักรวยหนามันปลอมทั้งนั้นเลยนะ
อืมฉันโง่เองแหละไม่น่าไปหลงเชื่อมันเลย ฉันขอบคุณแกมากๆนะหลิว
จ้า คนที่แกต้องขอบคุณอ่ะไม่ใช่ฉันหรอกคือพี่พงษ์ต่างหากดีนะพี่พงษ์เขาเอะใจอ่ะแล้วมารับฉันไปช่วยแกไว้ทัน ไม่งั้นนะแกคงแย่กว่านี้แน่
เออน้ำขอบคุณพี่พงษ์นะคะที่มาช่วยขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแค่น้ำปลอดภัยไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้พี่ก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะน้ำเมาคนผิดไปจริง
พี่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นคนดีขนาดนั้นหรอกแต่พี่อยากให้น้ำเปิดใจให้พี่ได้พิสูจน์ตัวเอง ผลสุดท้ายเป็นยังไงพี่ก็พร้อมที่จะยอมรับมัน
จริงอยู่นะหาคู่บนแอปอะมันคือความเสี่ยง ไม่ว่าหาคู่ในชีวิตจริงหรือบนแอปอะก็มีทั้งผิดหวังและสมหวังทั้งนั้นแหละ
ถือซะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คอยเตือนน้ำ ไม่ให้มองคนที่รูปลักษณ์ภายนอกอีกนะครับ
ๆค่ะ อีกอย่างถ้าไม่ได้สองคนช่วยน้ำก็คงแย่ไปแล้วอะค่ะขอบคุณมากๆนะแก
ไม่เป็นไรหรอกแกไม่เป็นอะไรก็ดีละถือซะว่าเป็นบทเรียนกันแล้วกันนะ พี่พงษ์ทำแผลให้น้ำเลยค่ะ